สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูวิธีการเปลี่ยนน้ำมันจักรนะคะ น้ำมันใต้ฐานรอง อันนี้จะเป็นจักรอุตสาหกรรมนะคะ จักรตัวใหญ่ อันนี้รุ่นนะคะ ของป้าที่ใช้อยู่นะคะ KL 5530อ่านว่าไงไม่รู้ เกมซี่อะค่ะ เราก็ผลักหัวจักรนะคะ ขึ้นเลย ดูน้ำมัน น้ำมันมันจะค่อนข้างเหลืองแล้วนะคะ เหลืองและสกปรกด้วย เราก็ต้องเปลี่ยนนะคะ สีมันจะเหลืองมากเลยนะคะ วิธีการก็คือเราใช้ ไขควงนะคะ เห็นน็อตตัวนี้ไหม น็อตตัวนี้ น็อตตัวนี้นะคะ เป็นไขควงแฉก นะคะ เราขันน็อตตัวนี้ปุ๊บ พอเราน็อตออกน้ำมันมันก็จะไหลลงข้างล่าง แต่ว่าก่อนเราขัน เราก็ลงมาดูข้างล่างนิดนึง มันจะไหลออกทางรูนี้นะคะ รูนี้ เราก็หาอะไรมาวางไว้ รองไว้ข้างล่างนะคะ หรือว่าไม่รู้ตรงเปล่า เราก็ขันเลยนะคะ ปึ๊บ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  มาลุ้นกันว่ามันจะตรงขวดไหม ขันออกแล้วนะคะ เอาน้ำมันลงแล้ว โอ้ นี่นะคะ ทำเองไม่ยากเนาะ ไม่ต้องเรียกช่างก็ได้นะคะ นี่น็อตมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เราก็ทำความสะอาดแล้วเดี๋ยวเราก็เอาน้ำมันใหม่มาใส่นะคะ น้ำมันใหม่เราซื้อมาแล้ว แบบนี้นะ นี่นะคะ เรียบร้อย น้ำมันไหลหมดแล้วนะคะ เราก็ หาอะไรมาเช็ดทำความสะอาดเนาะ แล้วก็แต่ใครสะดวกแบบไหนนะคะ มีปลาสะดวกแบบนี้เนาะ ทิชชู่ซับหรือสำลีหรือผ้าก็ได้นะคะ นี่น็อตของเรานะคะ น็อตแบบนี้ น็อตปิดรูตั้งไว้ก่อน อันนี้เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอาน็อตของเราเนาะ มาปิดรูกลับเหมือนเดิมนะคะ ให้แน่นนะคะ อันนี้เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ใส่น็อตแล้วนะคะ เราก็เทน้ำมันลงไปเลย ดูขีดตรงนี้นะคะ โลกับไฮเนาะ เอาอยู่กลางๆก็ได้นะคะ เราก็เทลงไปเลย น้ำมันสีจะใสๆเห็นไหมคะ เกือบไม่พอนะคะ เนี่ยอันนี้อยู่ตรงขีดโลเนาะ เดี๋ยวค่อยซื้อมาเพิ่มนะคะวันนี้น้ำมันป้าหมดเห็นไหมคะน้ำมันใหม่เนี่ยสีจะค่อนข้างใส อันนี้เสร็จแล้วก็ เป็นอันเรียบร้อยนะคะเราก็ใช้งานจักร เหมือนเดิมได้เลยนะคะอันนี้น้ำมันเก่าเนาะสีเหลือง เราก็ปิดหัวจักรกลับเหมือนเดิมเรียบร้อยขอบคุณที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะ